มีบ่น้อบักนาวก็ได้ แก่ไปเนาะบ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อละ หาเบิ่งบักนาวจังหน่อยก่อนมื้อนี้ก็ได้ ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกหมองทุกที่ FC ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม วันนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่านะครับ พี่น้องผม มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็บรรยากาศช่วงค่ำๆครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็มาที่สวนหลังบ้านอีกมื้อหนึงครับพี่น้องทุกคน <laughs> ที่มานั่งอยู่สิว่าเป็นหยังนี่ครับพี่น้องเหมือนสิมาเก็บบักนาวโอ้ยุ่งกับไรพี่น้อง สิมาเก็บบักนาวพี่น้องเพิ่นสั่งบักนาวครับผมสั่งบักนาวเพิ่นสั่งบักนาวเพิ่นสิเอาไปเพิ่นสิไปทำงานต่างจังหวัด นะครับเพิ่นสั่งบักนาวไป50 บาท เพิ่นสิมาให้เพิ่นจักหน่อยครับพี่น้องนี่เบิ่งก่อนว่ามีแก่หรือยัง มีพอได้เพิ่นบ่ เป็นมะนาวแป้นครับพี่น้อง โอ้ยมีบ่เนาะพี่น้องเอ้ยมีอยู่ แก่บ่แก่เท่านั้นโอ้ยเห็นหงแล้ว ฝนก็สิตกฟ้าห้องเพิ่มๆอยู่ หลายอยู่เด้อครับพี่น้องแต่มันก็มีแก่แน่บ่แก่แน่ มีเบิ่งข้างในผมก่อน แต่ว่าดีทั้งแค่น้อยทั้งของมาใส่อมได้ครับพี่น้อง ข้างล่างคนโลก มีอยู่หน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ปนกันไป เบิ่งทั้งผุนก่อน โอ้ย ต้องใส่แต่ขอเอาแล้วพี่น้องอยู่ข้างบนผมร้ายอยู่ แต่ว่ากันนี้ก็น่าจะพอแล้วครับพี่น้อง ตื่นมาจังหน่อยครับพี่น้องผมแถมจังหน่อย เนี่ย ได้หลายอยู่ดิ นี่ครับผม ขายก็ขายบ่แพงครับพี่น้องขายพี่น้องถือว่าแบ่งปันกันไป ถือว่าแบ่งปันกันกินครับพี่น้องผม ก็ธรรมดาก็ขายหน่วยละบาทนะครับผม ลูกละบาทนะครับขายถึกๆครับพี่น้องว่าได้ขายแพง ถือว่าแบ่งปันกันนํครับพี่น้องเป็นการแบ่งปันนะครับผม กว่าสิได้ขึ้นมาเด้ครับพี่น้องนี่ก็ได้บนปลูกง่ายๆเด้ โอ้ย มันน้ำครับพี่น้อง ถ้าเขาอัน นี่น้ำกอมือครับพี่น้องผม แต่ใส่เสื้อแขนสั้นเข้ามาพอ มันไม่เอาอย่างใช่ไหม เดี๋ยวสิพอเอาใกล้สิพอแล้วล่ะ ปลาเต้ายุงกะไรพ่อยุง ยุงกะไรครับพี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่น้อยขี้ไล่เลยครับพี่น้องผมหน่วยใหญ่อยู่เด้ อันนี้ผมเก็บซื่อๆดอกแม่บ้านเพิ่นเป็นผู้ขาย บ่ทราบเพิ่นขายจังไดผมก็บ่ฮู้ปานใดดอก ส่วนใหญ่เฮ็ดไว้ก็มีแต่แม่บ้านล่ะขาย เก็บไว้เพิ่น มีหน้าที่เก็บกับปลูกนะครับพี่น้อง เรื่องขายเรื่องแบ่งแม่บ้านเพิ่นจัดการเองดอก นี่พี่น้องหล่นลง หล่นลงถิ่มบัดนี่ นี่เน่าถิ่มกับปานนั้นพี่น้องหล่นบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ ช่วงนี้เพราะยากหลายอย่างหลายแนวครับผมยากน้ำไห้น้ำหน้ายากมองหันมองนี่หลาย เรื่องแต่หญ้าอยู่ข้างล่างก็เฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่ ว่าสิไปถอนหญ้าข้างล่างมื้อนี้ก็บ่ได้อยู่มื้อนี้ไปธุระข้างนอกเพิ่งกลับมา กลับมาฮอดกินข้าวกินปลาก็ออกมานี่นะครับพี่น้องมาหาบักนาวไปถามเพิ่น มีลูกเล็กลูกใหญ่เป็นของธรรมดาครับพี่น้อง ลูกหน่อยแน่ลูกใหญ่แน่นะครับพี่น้องผมแต่ว่ากัน โอ้ยหล่นน่ะลูกที่เพิ่นมาทันแก่ก็หล่น โอ้ยุงพี่น้องเอ้ย ยุงหลายแฮะ เห็นไหมยุง โอ้ โอ้ยบ่แก่บางทีละพี่น้องหล่นเลย ต้องไปกองสิละที่ละครับพี่น้องถูกไว้ที่บ่แก่หล่นก็มี ขออภัยเด้อพี่น้อง หันหลังใส่ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนพี่น้องผม มีอีกบ่พอได้บ่ นี่ครับพี่น้อง เอาไปซ้ำนี่ก่อน แต่บ่พอเก็บเพิ่มทีหลัง เพราะว่าเอาไปหลายเมื่อถ้ามันเกินนะมันก็เอาไว้มันก็จะเสียครับพี่น้องผม ถ้าบ่พอเอาเก็บเพิ่มทีหลังก็ได้นะครับ นี่ครับผม เพิ่นสั่งไว้50 บาทครับพี่น้อง ก็เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆครับผม ในสวนหลังบ้านนะครับ พี่น้องทุกคน เขาปลูกไว้นะครับ ผมปลูกไว้ก็จั่งซี้แหละครับ พี่น้องก็พอได้เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมเป็นค่าขนมให้ลูกไปโรงเรียนครับพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมที่รับชมคลิปให้เอาบักนาวไปไว้ก่อนครับผมให้แม่บ้านเพิ่นจัดแจงบัดนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ พอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้โชคดีสุขุทุกคนครับผมขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆทุกคนครับผม สวัสดีครับ